กินขนมกันค่ะ อันนี้เป็น อมยิ้ม รูปดาวกังหันสตรอเบอรี่นี่ก็สตรอเบอรี่กับงาองุ่น จะกิน
โชว์โชว์โชว์ชัดๆโชว์ให้ชัดให้ชัด โอเค
อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> อันนี้จะกินอะไรกันก่อนคะ
ฮะ
จะกินอะไรคะวันนี้
เดี๋ยวจะปิดตรงนี้ ได้ไปกังหันลม
<laughs>
กังหันลมมัน
เธออย่าบอกนะเธอจะกินรวดเดียวหมดเนี่ย
มันเป่าได้ไง <laughs> ทีละอัน
<laughs> อย่าบอกนะว่าเธอจะกินรวดเดียวหมดเนี่ย
แกะยากมากเลยนะแม่ จริงแกะยากมาก นี่ไงแกะได้เลยว่าอ้าว
<laughs> อันเต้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 น
กลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลย
เต้น
แล้วอีกอันนึง นี่ไงกังหันลม
ไหนดูดิลมมาแล้วมันหมุนนะไหม
ไม่ไปเลย ปิ้วปิ้วหลักสีมากเลย
<laughs> อ้าวหมุนได้
หลักสีมากเลย
รสชาติมันไง
ของผลไม้
ที่เธอกินมาสีอะไร ลืม
มันกล้วย
เอาปะ เอาสีเหลือง
กล้วย ต่อไปสีม่วงก็ต้องเป็นงานอยู่แล้ว องุ่น อืม ตอนนี้ทำไมกังหันเราหายไปไหนเนี่ย <laughs> กังหันลมเราหายไป
<laughs>
กินสี ส้ม เปิดส้ม <laughs> ต่อไปกินสี แดง เออ อันสุดท้าย
หมดแล้วหนึ่งอย่าง
มันเลมอน <laughs> อืม
เนี่ย
เนี่ย <laughs> ต่อไปกินสตรอเบอรี่ ได้เหมือนกันเลยเนี่ย มีด้านหลังได้เหมือนกัน น่าจะซื้อเหมือนกันแน่ๆเลย นะแกะเลย มันก็จะแกะยาก <laughs> แกะยากจริงด้วย
ได้ไหม
มันได้แล้ว ไม่ได้แกะดีเลยนะนี่อืม อืม
อ้าวหมดเลย สตรอเบอรี่เหรอ่ะ
อืม หอมเยลลี่มากกว่า <laughs> ไม่เคยแกะอยู่เนี่ย
พอยัง
อืม
พอยัง
อืม
กินอมยิ้มตอนน่าจะนานแหละอมยิ้มอ่ะ
ก็อมอมไปตรงนี้
อันนั้นอะแป๊บเดียวหมด อมยิ้มไว้ที่หลังสุดไง
อืม นี่อันนี้รสองุ่น อืม หอมมาก ดูดิกดลงไปมันแบนเลยอ่ะ
อืม
<laughs> อืม นุ่มมากเลยเหมือนเยลลี่ ไม่ดีเหมือนมัดเบลโล่
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย